มาเจอของดีอีกแล้ว นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ดูรถแบบเนี้ย ดูเฟรมเขาดิ โอ้โอ้โห นี่ สองท่อนเลยนะฮะ นี่หลักอานสองท่อนเลยนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ โอ้จ้าบอ่ะ โอ้สวยมาก นี่นะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะ ยังไม่ได้ service นะ ใครอยากได้นะ ติดต่อทางร้านได้เลย เดี๋ยวเขา service ให้นะ ดูเฟรมก็ดิ โอ้โห หนักไหม โอ้ เป็นคล้ายๆ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ ไม่หนักนะ โอ้โห ได้เลยนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ เป็นกึ่ง บี เอ็ม เอ็กซ์ นะ ใครอยากได้จักรยานแบบนี้มาดูได้เลยนะ อยู่ที่ Land Bike นะฮะ จะมีจักรยานมาเดินเลือกดูนะฮะ จะมีจักรยานอย่างเงี้ยที่เราไม่เคยเห็นในในโลกนี้ <laughs> หรือในชาตินี้นะ เกิดมาเลยไม่เคยเห็นนะฮะ ดูได้นะตรงนี้ อันนี้เขายังไม่ได้ service นะ service จะสวยนะ ไม่ต้องห่วงคันนี้นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ เป็นคล้ายๆ บี เอ็ม เอ็กซ์ เนาะ นี่นะฮะ มาดูจักรยานล้อเล็กกันบ้างนะ Dahon นะ อันนี้รูทนะฮะ เนี่ยในท้องตลาดเปิดอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะ อันนี้มือสองนะ มีแม่บ้านนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมีแม่บ้านเข้ามา แม่บ้านขายเร็วมากเลยนะฮะ แม่บ้านเนี่ยช่วงนี้กระแสจักรยานแม่บ้านเยอะ จริงๆแม่บ้านของเราอ่ะ เราเราเรียกว่าแม่บ้าน นะฮะ แต่ว่าของฝรั่งนะ ฝรั่งที่เขามาเมืองไทยเขาเรียกว่า crossroad นะฮะ เป็นจักรยานอเนกประสงค์นะฮะ ก็คือว่ามีตะกร้า มีเกียร์ ปั่นเที่ยว ปั่นอะไรเนี่ย ฝรั่งก็ชอบนะ ผมเห็นตามสี่แยกนะ ตามในเมืองเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนี้ใจแอนคาร์บอนนะ นี่นี่ อี ซี อาร์ นะ โหคันนี้ เฟรมนะ แค่เฟรมก็เหลือกินแล้วนะ เป็นใจแอนนะ เฟรมคาร์บอนนะ โอ้ นี่ Dahon นะฮะ นี่ มูด็อก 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 มูด็อกของ Bridgestone เหรอ ไม่ใช่ อ๋อใช่ มูด็อกของ Bridgestone จริงๆด้วย โอ้โห เพิ่งเคยเห็น นี่ เป็นเหมือนวินเทจนะ นะ จักรยาน Crossroad นะฮะ เป็นกึ่งๆแม่บ้านเนาะ เป็นเฟรมแต่ว่า มันไม่ใช่แม่บ้านจ๋านะฮะ เดี๋ยว หมดแล้วมั้งที่นี่เนาะ มาไม่ค่อยเหลือนะฮะ นี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะ บี เอ็ม เอ็กซ์ Specialized Specialized ทำ บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะ โฟร์ ฟิฟทีน นี่นะ โฟร์ขีด ฟิฟทีน คืออะไรก็ไม่รู้นะ รุ่นเขานะ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะ Specialized นะฮะ โอ้โห Dahon Route นี่อันนี้เป็น อ่า บี ดี วัน นะฮะ Low Gravity นะ อาร์ เอ็ม นะฮะ Light and Miller บี ดี วัน เป็นรถขาไก่นะที่ดังดังที่สุดนะของเยอรมันเนาะเป็นแบรนด์ขาไก่ที่ขายดีที่สุด นะ นี่นะฮะ เนี่ย Light and Miller นะ อาร์ เอ็ม เนาะ อาร์ เอ็ม บี ดี วัน Birdie นะ บี ดี Birdie วัน เฟรมอลูนะฮะ เป็นขาไก่ที่คือจัดอยู่ในลำดับต้นๆเลยนะฮะเนี่ย สวยนะสวยนะ สวยมาก นะฮะ ตรง ไอ้นี้คือยังไม่ทำที่พร้อมใช้ก็มีนะพร้อมใช้มีอยู่หลายคันเนาะนี่ที่เห็นอยู่เนี้ยนะพร้อมใช้เนี่ย หมื่นกว่าบาทเองนะเปิดอยู่นะ ถือว่าถูกมากเลยนะ ถ้าเทียบกับถ้าเราไปดูในช็อปนะฮะ หลักสี่นะฮะสี่ห้าหมื่นเลยนะฮะ บี ดี วัน เนี่ยสี่หมื่นสาม สี่หมื่นหกกันเลยนะฮะแล้วแต่นะ เบานะฮะเป็นอลูนะเป็นท็อปอลูของเขานะ นี่นะฮะเฟรมจะเป็นอย่างเงี้ย ตอนพับจะม้วนกลับมานะไปดูวิธีการพับได้เลยเนาะ Birdie นะครับ บี ดี วัน เนาะ อยู่ที่ Land Bike นะฮะ วันนี้มาถ่ายรถปกติจะมาถ่ายเฉพาะ รถใหม่นะรถที่เข้ามาใหม่เนาะรถที่เข้ามาใหม่วันนี้เราพามาดูรถที่มีอยู่บ้างนะฮะ นี่นะ จะได้จะได้เห็นปกติถ้าเกิดรถใหม่เข้ามาเราก็จะเคลียร์ทางร้านจะเคลียร์ตรงนี้นะฮะเคลียร์ให้โล่งเนาะเคลียร์ให้โล่งแล้วก็เอาของใหม่มาลงนะฮะ นะ นี่นะฮะ Dahon ล้อเล็กก็มีนะ นี่นะเข้ามาตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่า เขาก่อนทำ fat bike นะ fat bike ถ้าจะหมดแล้วไหม เหลือไม่กี่คันนะฮะ fat bike นี่ นี่นะฮะ ไม่เห็นแล้วนะฮะหายไปหลายคันเนาะ หลายคันเลยนะฮะ fat bike เนาะ ตรงนี้จะเป็นรถจักรยานแม่บ้านนะสามล้อ ก็ยังทำได้นะมีสนใจนะมาดูได้นี่อันนี้มีอันนี้ด้วยนะ มีแหลก นี่นะแม่บ้านสามล้อนะหลายคนถามผมมานะสามล้อยังมีอยู่ไหมนะฮะ ก็มีนะทำได้นะ ทำทำได้เรื่อยๆนะฮะ เนี่ยแม่บ้านสามล้อเนี่ย นี่นะฮะใส่ตะกร้าอย่างเงี้ย ผมเห็นในหมู่บ้านผมใช้กันเยอะเลยนะฮะ นี่เนาะ เดี๋ยวพาไปดูทางนู้นพาไปทางนู้น บ้านสามล้อนะพาไปทางนู้น นี่นะ อ่ารถเด็กรถคุณหนูนะอ๋อนี่มีแม่บ้านไฟฟ้าด้วย ไฟฟ้าก็มีนะ อ่า นี่นะฮะ แม่บ้านสามล้อ นี่นี่ มีสับแม่บ้านสามล้อไฟฟ้าก็มีนะ มีกล่องแบตเตอรี่เนาะไฟฟ้าก็มี นี่นะฮะ อยู่ที่ Land Bike นะฮะ นี้ ปกติไม่ค่อยได้เข้ามานะ มีตรงนี้จะเป็นแม่บ้านเนาะส่วนใหญ่จะเป็นแม่บ้านก็คือ น่าจะมี พ่อค้าเหมาไปหมดแล้วนะฮะตรงนี้ เหมาไปหมดแล้ว อ่ะ เลยเข้ามาเดินได้นะฮะปกติไม่มีโอกาสได้เข้ามาเดินตรงนี้นะฮะ นี่นะ แม่บ้านสามล้อนะ มีมีแบบมีมอเตอร์ มีเป็นไฟฟ้าก็ได้นะ มีไฟฟ้าก็มีเนาะ มาดูได้เลยนะฮะ ซุยซุย ใจแอนโอ้โห ตัว G โอ้โห รุ่นนี้ เท่มากนะ ตัว G เล็กเลยนะ นี่นะฮะ ใจแอน G เล็กเลยนะ โอ้โห ตอนนี้ใจแอนมันเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วนะฮะ รุ่นนี้เจอ G เล็กเนี่ย รุ่นนี้ไปปั่นที่ไหนเนี่ย รับรองนะฮะ โอ้โห นี่ ยอดนะฮะ จักรยานก็เบาลงไปเยอะเลยนะฮะ เบาหายไปเยอะเลยเนาะ เพราะว่าไปไวนะที่นี่ไปไวนะ ส่วนใหญ่พ่อค้ามาเอาเยอะเลยนะฮะ โอ้โห นี่ Cannondale นี่นะ เขาทำอะไรของเขานะ นี่นะฮะ สุดยอดนวัตกรรมเลยนะนี่ ตัวโช้คเขานะ สุดยอดนวัตกรรมจริงๆนะฮะของ Cannondale อเมริกานะ เขาทำแบบ เฟรมผลิตออกมาเป็นตัวโช้คเป็น อะไรที่ใส่อย่างเงี้ยนะฮะ ถือว่า โอ้โห มารินนี่ก็กับอเมริกาเหมือนกัน นี่นะฮะ ตัวชงตัวโช้คนะ สุดจริงๆ บ้านหายไปหมดเลยนะ